สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ หลังจากกลับมาจากบ้านพิมานโพนเงิน ก็มาอาบน้ำให้ทองคำนะคะ เมื่อคืนก็ไปนอนเป็นเพื่อนคุณปู่คุณย่า ทองคำนี้ไม่ยอมถูเสาเลยทองคำ ชอบนอนให้ พ่ออาบน้ำให้
มีใครเยอะมากเลยข้างหลัง
มีแต่ช้างหายตกมันเขาแบบเห็นเสาไม่ได้เนาะ เขาต้องอ่า รีบไปหาเสาเลย เพื่อจะได้ถูตัว
นี่ให้พ่อก่อน
อันนี้ให้พ่ออาบให้ ไปดูพริกไคล
โอ้ เยอะ
ขัดไม่ออกง่ายนะเถอะเนาะเจ้า
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เอาท้องเอา
อ๋อ
โอ้ยยังห่วงกินอ่ะ เอาท้องเอา ขาทำไมไม่เอาออกดีๆขาน่ะนะ
อ๋อ
เออเนาะเอาออกมาดีๆเออมันจะได้ไม่เหนื่อย
เอาเออเออเออ อ๋อ อ๋อ เอ๊ะอ๋อ อ๋อ โอ้ใครไล่ออก อ๋อ โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ย อ๋อ
เรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆทองคำ เอากินไปด้วยเอา
ฮะ อ๋อ เย้
ไม่ได้ถอดปลอกขัดงานดีๆเจ้า
ฮะ แต่เช้าเลยนี่สิ อ่าขึ้น อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดูคราบน้ำมันที่แก้ม
อ๋อ
สบายตัวไหมทองคำ นี่ถ้าได้ถูเองนี่สบายตัวเลยนะ โอ้ดู สู้มากเลยเนาะเจ้า
ครับ
ดูอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่าวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อเหนื่อยแล้วเพราะว่าต้องไปตัดหญ้า ไปตัดหญ้าอีก
ดู action ดู action ดู ดู action ไว้ดู ดูดู action action เลย action ไว้ action ไว้ action ไว้ดู action ดูไว้ action ไว้เอ๊ะ เออ action เออ action action เออ
เก่งเก่งเก่ง
เออ เออดูไว้ดู ครับดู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  เออ
ก่อนจะไปตัดหญ้าก็ ล้างแผลก่อนนะคะ
เออเอ๊ะ เออ
แผลก็ รูเริ่มเล็กนะคะ เอาน้ำเข้าไปทางบ่อไอรูน้ำมัน ก็ทะลุออกมาอีก รูที่เป็นแผลนะคะ โอ้โอ้
เออ
ต้อง รีดน้ำนะคะเคาะเคาะ เคาะเคาะเอาน้ำออกมาให้หมด จะได้ใส่ยา
เสร็จแล้วครับผม
ใส่ยาแล้วใช่ไหม ฮะ
เสร็จแล้ว
อ๋อใส่ยาแล้วนะคะ ต้องทำจะปิดคลิปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม